นะคะ เอาเลยนะอ่ะ จอยค่ะวันนี้มาให้กำลังใจ
ก็ ร่วมงานกับพี่โดนัทมา1 ปีนะครับแล้วก็สนิทกับแกเหมือนเป็นพี่สาวคนหนึ่งแล้วก็เราทราบนะโปรเจกต์ The Journey กำลังนั่นแหละจะเกิดขึ้นแล้วก็ทราบว่าที่แกไปหาข้อมูลมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนอยู่ตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะครับพอ งานนี้มันเสร็จสิ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็แกก็ตอนที่แกอยู่สวิตแกก็โทรมาเล่าให้ฟังว่าส่งรูปมาให้ดูว่าแกได้ไปเจอจดหมายอะไรบ้างหรือว่า
สำหรับท่านใดนะคะที่ถือตั๋วภาพยนตร์โรงที่ 3 นะคะ
สถานที่ ที่ในหลวงของเรานะครับในหลวงในรัชกาลที่ 9 เนี่ยได้ไปตรงไหนบ้างผมก็เลยรู้สึกว่า
ขอความกรุณารออีก แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะรอเรือพร้อมแล้วค่ะ
เหมือนเราได้อยู่ร่วมกันแต่ process แรกจน
สักครู่เดียวค่ะ
ถึงวันที่ออกฉายก็อยากมาแสดงความยินดีด้วยครับ
ได้เห็นเขาได้ทำผลงานชิ้นหนึ่งที่เขาเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ด้วยความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
ในฐานะน้องชายผมว่าพี่สาวทำอะไรเราก็ร่วมยินดีครับและยิ่งเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่อย่างเรื่องของในหลวงรัชกาลที่9ผมซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนคงยังไม่เคย
เอาละค่ะโรง3 นะคะพร้อม
รู้เรื่องเกี่ยวกับชีวประวัติท่านที่สวิตเซอร์แลนด์เยอะขนาดนี้
ให้ท่าน
ซึ่งผมว่ามันเป็นประจวบเวลาที่เหมาะสมแล้วก็เป็นงานที่ใหญ่ซึ่ง
ได้เข้าชมภาพยนตร์แล้วค่ะ สำหรับใครที่ถือตั๋วภาพยนตร์โรงที่ 3 นะคะเชิญได้เลย
ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งทำมันเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจครับ
ในฐานะที่พี่ฌอนเป็นไอดอลของคนไทยหลายๆคน
ค่ะ
ครับผม
พี่ฌอนอยากจะเป็นอยากจะบอกแฟนๆว่า
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะด้านในค่ะ
นำ น้อมนำพระราชดำรัสของพระองค์มาใช้ยังไงได้บ้าง
ขอโทษด้วยนะคะเชิญเลยค่ะ
เรื่องของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือว่าในเรื่องในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องหลักคำสอนหรือพระราชดำรัสพระราชดำริของท่านเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายเป็นเรื่องของยึดหลักของความจริงเป็นเชิงพุทธศาสนาผสมกับวิทยาศาสตร์อย่างลงตัวนะครับหลักง่ายๆเรื่องของความพอเพียงเราเข้าใจกันแล้วแต่ว่าสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นคือท่าน
เชิญเลยค่ะ ภาพยนตร์ใกล้จะเริ่มฉายแล้วนะคะใครมีตั๋วภาพยนตร์นะคะเชิญในโรงภาพยนตร์ได้เลยค่ะ
เป็นเหมือน สิ่งที่ท่านทำเนี่ยคือเพื่อคนอื่น เพื่อปวงชนมากกว่าส่วนตัวนะครับสิ่งที่ท่านทำอะไรคือท่านคิดต่อยอดให้กับคนอื่นเสมอซึ่งผมอยากให้
ภาพยนตร์สารคดี
เยาวชนตัวอย่างเวลาตั้งใจทำอะไรอย่าคิดจะทำเพื่อตัวของเราเองคิดจะทำเพื่อคนอื่น
The Journey บันทึกทางไกลถึงพ่อ กำลังจะเริ่มฉายแล้วนะคะ
คิดจะหาหนทางคิดจะต่อยอดอาชีพของเขาคิดจะต่อยอดความสุขเขาซึ่งสิ่งเหล่านั้นเมื่อทุกคนมีความสุขรวมกันบนความสุขมันก็จะ
แขกผู้เกียรติที่มีตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ นำป๊อปคอร์นนำน้ำเชิญได้เลยค่ะเชิญในโรงภาพยนตร์ได้เลยค่ะ
แผ่ไปถึงคนอื่นด้วยซึ่งมันก็ถือเป็นความสุขที่แท้จริงครับ ครับ
ขอบคุณค่ะพี่ฌอน
ขอบคุณมากครับ